ก่อนจะรับชมคลิปก็ต้องขอขอบคุณหนึ่งร้อย Subscriber ด้วยนะครับ อยู่ให้กำลังใจผมไปนานๆนะ ไปดูคลิปกันเลย ตัดมาในวันที่ สิบเอ็ด ผมก็ได้ตื่นขึ้นมานะครับ แล้วก็ลืมไปแล้วว่า สิบ วันที่แล้วเราทำอะไรอยู่ และหลังจากผมตั้งสติได้นะครับ ผมก็ได้รวบรวมสมาธิอันแข็งกล้าของผม ไปที่นกเพทาโนดอนนะครับ แล้วผมก็ได้บินออกไปหาเจ้าเล็บยาว พอเราบินมาถึงนะครับ ผมก็ได้ตกใจนะครับว่าน้องได้แค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง และหลังจากนั้นนะครับ ผมก็ได้ยัดยาสลบเข้าไปให้น้องอีกทีนึง แล้วผมก็ได้บินออกมา ในสิ่งต่อมานะครับที่เราจะทำผมก็ได้บินมาที่เสาแดงนะ เพื่อที่จะมาวางกล่องแล้วก็กระโดดฆ่าตัวตายไปที่เสาเขียวนะครับ เพราะว่าของส่วนใหญ่ของเราเนาะอยู่ที่เสาเขียวนั่นเอง และในการฆ่าตัวตายของผมนะครับก็คือให้แมงกะพรุนกัดแบบนี้เลย เอื้อแล้วมึงจะกัดเจ็บไปไหนเนี่ย พอผมได้ฟื้นตื่นจากความตายมานะครับ ผมก็ได้มาอยู่ที่เสาเขียว หลังจากนั้นนะครับผมก็ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงรอช้าเลยนะครับ ผมก็ได้วิ่งตรงไปที่กล่องทันที เปิดออกมานะครับ เราก็ได้เจอกับสิ่งที่เราฟาร์มไว้ตั้งแต่วันแรกๆนะครับ โอเค จากนั้นนะครับผมก็ได้เคลียร์ของที่มันเต็มอยู่ตรงนี้อ่าและหลังจากผมเคลียร์เสร็จนะครับ ผมก็ได้วิ่งไปฆ่าตัวตายเราตกตรงนี้เลย โดดลงไปเลย ที่ประจำของหลายๆคนนะครับ ที่มาโดดฆ่าตัวตายแถวนี้เนาะผมรู้ เพราะผมก็ลอกเข้ามา ตัดภาพมาอีกทีนะครับ ผมก็ได้มาวางกล่องนะครับที่เสาแดงเนาะเพื่อจะเก็บของนั่นเอง อ้าวแล้วนกตัวนี้มันจะบินตามผมมาทำไมเนี่ย จากนั้นนะครับผมก็ได้เก็บของเข้ากล่องแล้วก็เอาของที่มันจะเป็นออกมาจากกล่องนะ เพราะว่ามันเต็มเหลือเกิน ไอ้ไอ้เจ้าคูณสิบมึงออกมานี่ พอจัดของเสร็จอะไรเสร็จนะครับ ผมก็ได้มาฆ่าตัวตายเหมือนเดิมเนาะเพื่อจะกลับไปที่บ้านของเรานั่นเองนะครับ อยู่ใกล้ๆตรงนี้แหละ และในสิ่งต่อมาที่ผมจะทำนะครับ ผมก็เอาเบอร์รี่ดำเนาะไปทำยาสลบมันเอง อ่าทำตรงนี้เลย หลังจากที่ทำยาสลบเสร็จนะครับ ผมก็ได้พาเจ้ามอสช็อปเนาะมาปั๊มไฟเบอร์นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไฟเบอร์เราขาดแคลนสุดๆนะ โอเคพอเราได้ไฟเบอร์เสร็จนะครับ แล้วก็เอาเก็บเข้าตัวเรามาเลยได้เยอะมาก และหลังจากที่เราได้ไฟเบอร์มาเสร็จนะครับ ผมก็ได้ craft เตียงเนาะแล้วมาที่เสาแดงอีกทีนะครับ เพื่อจะมาเก็บของแล้วก็วางเตียงที่เสาแดงเนาะโอเค เราไปลุยกันเลย เมื่อเรามาถึงนะครับ เราก็เคลียร์ของกันก่อนเลย โอ้โห ของผมเยอะมากเลยครับตอนนี้ อีกนานนะครับก่อนจะได้เครื่องย่อยมา เราก็ต้องทำใจแล้วเราเก็บแบบนี้ไปก่อน หลังจากที่ผมทำเสร็จนะครับ ผมได้มาวางเตียงไว้ตรงนี้เลยเนาะ จากนั้นแล้วผมก็โดดเจ้าเพทานโนดอนนะครับ เพื่อที่จะไปดูเจ้าเล็บยาวต่อ และก่อนจะไปดูเจ้าเล็บยาวนะครับ ผมก็ได้มาดูเหล็กที่เราเผาไว้นั่นเอง ซึ่งทรัพยากรของเราก็มีน้อยนิดนะครับ ผมก็ได้คราฟอ่านมาแล้วแล้วก็ไปลุยกันเลย แล้วเราไปหาเจ้าเล็บยาวกัน แล้วพอบินมาสักพักนะครับ ผมก็ได้มาถึงแล้ว แล้วก็พบว่าน้องได้เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ผมก็ดีใจมากเลยนะจากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการยืนรอไปสักพักน้องก็ได้เต็มแล้วเพราะผมเล่นเวลานั่นเอง จะบอกทำไมเนี่ยรู้อยู่แล้วอ่าและในที่สุดนะครับน้องก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วผมก็เลเวลห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับโอ้โหผมก็ดีใจมากสาหน้าจอเป็นหนึ่งทีพอได้เจ้าเล็บยาวมาเสร็จนะครับผมก็ได้พังทุกอย่างแล้วแล้วก็ใส่อานให้น้อง แล้วเราจะไปฟาร์มไม้กันนะครับดูที่ว่าน้องจะมีประสิทธิภาพแค่ไหน ก่อนที่เราจะฟาร์มไม้นะครับผมก็ได้พาน้องมาที่บ้านแล้วแล้วก็มาพูดคุยกับเพื่อนฝูงนะครับจากนั้นนะครับผมก็ได้ speedrun เลยนะโอ้โหมองกันทันหรือเปล่าครับมาได้แล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการทั้งหมดนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่ โอ้โห ได้ไม้มาพันแปดนะครับ เป็นตัวที่ฟาร์มไม้ได้เยอะมาก จากนั้นนะครับผมก็ได้แวะเวียนมาเก็บของอีกทีเนาะเพราะว่าของมันช่างรกตัวผมเหลือเกิน เก็บไปเก็บมานะครับผมก็ได้มึนงงกับชีวิตนะครับว่าผมจะทำอะไรดีผมก็เอาหน้ากากแก๊สออกมาและในภารกิจต่อไปของเรานะครับก็คือไปที่ถ้ำพิษนั่นเองเราจะไปพิชิตถ้ำพิษกันเนาะพอบินไปบินมาผมก็หลงนะครับและในที่สุดผมก็ได้มาเจอถ้ำพิษจนได้โอ้โหหลงมาตั้งนานเมื่อได้ถึงหน้าถ้ำนะครับผมก็ได้โดดลงจากนกแล้วผมก็ได้ใส่หน้ากากกันแก๊สนะครับพร้อมกับชุดที่สุดโหดของเรานั่นเอง มันโหดตรงไหนเนี่ยอ่าหลังจากนั้นนะครับผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วผมก็ speedrun ลงมาเลยผมไม่สนอะไรทั้งนั้นทั้งสิ้นนะครับโอ้โห มันก็เร็วเกินหลังจากผ่านมาไม่นานนะครับผมก็ได้มาเจอกับ artifact แล้วผมก็ได้วางเตียงไปนั่นเองตามสไตล์คนเล่น ARK Mobile เขาจะรู้กันนะครับว่าวางเตียงที่ไหนและในเมื่อผมวางเสร็จนะครับผมก็ได้เอา artifact ออกมาเนาะแล้วก็ถอดหน้ากากกันพิษออกนะครับเพื่อที่จะฆ่าตัวตายนั่นเองพอเราตายแล้วนะครับเราก็มาตื่นที่เสาแดงเนาะแล้วก็พร้อมที่จะไปลุยดันต่อไปกันเลยในส่วนต่อไปนะครับผมจะไป ที่ถ้ำของคนงานกะดึกเนาะซึ่งคนที่เล่น ARK ก็น่าจะรู้นะครับว่าถ้ำไหนก็น่าจะมีตัวเดียวแหละครับในเกมที่เป็นไดโนเสาร์ที่นอนกลางวันแล้วก็ทำงานตอนกลางคืนเนาะและก่อนที่เราจะไปนะครับเราก็ได้มาหาไฟเบอร์นะครับเพื่อจะไป craft เตียงนั่นเอง เพราะการลงถ้ำเราต้องขาดเตียงไม่ได้นะครับเราต้องไปปั๊ม artifact เนาะและระหว่างทางนะครับผมก็ได้เจอไอ้ T-Rex คำรามไปหนึ่งทีแล้วผมไม่สนใจนะครับ มามันจะโหดสักแค่ไหนกันว่าปั่นไปทีเดียวโอ้โหตายเลยนะครับไม่ส่งกับเป็น T-Rex เลยเวลเจ็ดสิบห้าพอเวลาผ่านไปสักพักนะครับผมก็ได้มาถึงหน้าถ้ำแล้วพร้อมกับชุดที่สุดโหดของเราแล้วใส่ไปเสื้อตัวเดียวนี่แหละ อ่าไม่ใช่นะครับผมล้อเล่นผมขอใส่กางเกงเลยนะเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินนะครับมา เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเข้าไปเลยและตอนนี้นะครับผมก็ได้ speedrun มาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กด tidy save ไปด้วยเนาะเพื่อที่จะไม่มีอะไรมากวนเรานะครับแล้วผมก็ได้มาวางเตียงตรงนี้นะสำหรับถ้ำนี้ก่อนที่ผมจะวางเตียงนะครับผมก็ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ผมก็ไม่สนใจแล้วก็วางเตียงต่อไปแล้วผมก็จะไปเอา artifact มาเป็นการครอบครองของเราเองในภาพต่อมาก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมก็ไปให้เอาค้างคาวตบตายแล้วโอ้โหเป็นภาพที่อนาถมากเลยนะครับแล้วผมก็ลืมถอดชุดด้วยสุดโหดของเราจะพังไหมเนี่ย ซึ่งเมื่อเราพิชิตทั้งสองถ้ำแล้วนะครับผมก็ได้มาเกิดที่เตียงตรงบ้านเราเนาะจากนั้นผมก็ได้ request เจ้าน้องเพทานดอนผมกลับมาที่บ้านนะครับเพื่อจะทำภารกิจต่อไปเนาะอ่าในระหว่างที่รอนานซะเหลือเกินนะครับผมก็ได้มาฟาร์มไม้กับเจ้าเล็บยาวเนาะเผื่ออนาคตเราจะได้ทำอะไรมากมายด้วยนะครับและมันต้องใช้ไม้เยอะๆเนาะและในส่วนของถ้ำถัดไปนะครับที่ผมจะลงนั่นก็คือถ้ำ hunter นั่นเองเป็นถ้ำที่ช่วงแรกๆเราต้องลงเนาะแต่ผมไม่ลงนะครับผมเอาไว้ลงช่วงสุดท้ายอ่าเรามาถึงในหน้าถ้ำกันแล้วนะครับแล้วก็มีเตียงติดมาด้วยเนาะสำหรับทุกคนนะครับอย่าลืมด้วยคนที่จะลงถ้ำนะครับต้องเอาเตียงไปด้วยนะเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็เวลาเราตายนะครับเราจะได้สามารถวาร์ปกลับมาใหม่ด้วยนะครับโอ้โหและในถ้ำนี้นะครับก็มีสิ่งกีดขวางของเรานะครับแล้วเราก็ยิงตายไปเลยเป็นเรื่องจิ๊บจอยนะครับสำหรับมือโปรอย่างเรานะในถ้ำ hunter เนี่ยเดี๋ยวพอผมได้ artifact มานะครับสูตรเดิมแล้วเราไปให้มันตบตายนั่นเองโอ้โหอนาถอีกแล้ว มาแล้วเราตื่นมานะครับเราไม่เกิดที่เสาแดงเนาะมาดูกันว่าต่อไปเราจะทำอะไรกัน และในสิ่งต่อมานะครับที่ผมจะทำผมก็ได้ไปแลกก่อนเลยมาดูซิว่าเราจะได้อะไรจากของพวกนี้เดี๋ยวเราแลกของถ้ำ hunter ก่อนนะครับมาดูกันว่าเราจะได้อะไร เอ้ย ได้ขวานมาแล้วครับ แต่เป็นขวานที่กากมากนะครับ ผมดูแล้ว และในส่วนต่อมานะครับ ผมขอเรียกมันว่าถ้ำชิตินแล้วนะครับ แต่ผมก็ได้ชุดกากๆมาเนาะ แล้วก็ยาคูณสิบอันแสนพิเศษของเรา ในส่วนต่อมานะครับ ผมก็ว่าจะปั๊มของนะครับ เพื่อที่จะเอา pickaxe เหล็กกับขวานเหล็กมาให้ได้เนาะ โอเค เรามาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่า โอเค let's go ไปกันเลย ตัดภาพมาอีกทีนะครับ ผมก็ได้ฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาดูกันว่าผมได้อะไรมา ก็เป็นของกากๆนะครับที่ผมจะหาได้เนาะในช่วงนี้ แต่ผมก็ทนใช้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงนานกว่านี้นะครับ มันจะกินเวลาไปอีกหลายวันเลย และในตรงนี้นะครับ ผมก็ได้มา speedrun ฟาร์มหินเนาะ แล้วผมก็ได้กลับมาบ้านนะครับ พร้อมกับไป craft ของนิดๆหน่อยๆเนาะที่ครก เพราะผมกำลังวุ่นวายกับชีวิตนะครับ ช่วงนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรแล้ว แล้วผมก็ หันไปมองท้องฟ้านะครับ ว่ามันดึกแล้ว แล้วผมก็นอนไป แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ แล้วก็ตื่นเช้ามานะครับ ในวันที่สิบสามเนาะ ไม่เชื่อลองดูตรงนี้เลย ผมเปิดให้ดูเลย และในภารกิจต่อไปของเรานะครับ ผมก็ได้เปิดดูนะครับ การที่เราจะมีผลไม้หลากไม้นะครับ เราต้องใช้อะไรบ้าง แล้วผมก็เหลือบไปเห็นนะครับ มันเป็นกระถางใหญ่ ผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ต่อเราในอนาคตนะครับ ผมก็เลยทำการจะคราฟอันนี้แหละ อ่า ในขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องมีไฟเบอร์ก่อนเลย มาเราก็เอาเจ้าเล็บยาเนี่ยฮะ สารพัดประโยชน์นะครับ ตัวนี้ฟาร์มได้ทั้งไม้ ฟาร์มได้ทั้งเบอร์รี่นะครับ รวมถึงเทสด้วยเนาะ ก็มาดูของที่ได้นะครับ ที่น้องฟาร์มมาได้ โอ้โห เยอะแยะมากมาย จากนั้นนะครับ ผมก็ได้มา speedrun ฟาร์มหินกันอีกแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ โอเค เราก็ทุบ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 อะไรเยอะแยะเนี่ย โอ้โห เร็วๆ เราบินกลับบ้านเร็วๆ อ่า พอเรามาถึงบ้านเสร็จนะครับ ในสิ่งต่อมาที่เราขาดนั่นก็คือ โอ้โห ครับได้สองอันนะครับ ขาดเป็นแทสนั่นเอง เราก็มาฟาร์มแทสกันต่อนะครับ ซึ่งตัวที่เราใช้ฟาร์มก็เป็นเจ้าไทรเซราทอปนะ โอเค มาเขาใหญ่ของมันนี่แหละ พอเราฟาร์มเสร็จนะครับ เราก็พาน้องมาจอดเนาะ พร้อมกับเอาแทสของน้องออกมาเลย และในสิ่งต่อมานะครับ ผมก็ได้เหลือบไปเห็นเนาะว่าผมขาดหนังเป็นจำนวนมากนะครับ ผมก็เลยไปฟาร์มนี่ นี่ ไอ้เจ้าตัวนี้แหละมันกวน โอ้โห โอ้โห อ่า พอผมฟาร์มเสร็จนะครับ ผมก็ได้ดึงหนังออกมาเนาะ ได้เป็นพันเลยนะครับ จากที่ผมดึงหนังออกมานะครับ ผมก็ได้เอาเนื้อมาไว้ที่กล่องเนาะ เพื่อที่จะทำเป็นเนื้อเน่านั่นเองนะครับ พอได้หนังมานะครับ หินก็ไม่พออีกแล้ว เรามาฟัง เอ เอส เอ็ม อาร์ กันเลย อ่าก็นั่นแหละครับ ของเราก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามาเคลียร์ของเราก่อนเนาะ พอเราเคลียร์ของเสร็จนะครับ เราก็ได้เหล็กมาจำนวนมากแล้ว เราไปฟาร์มหินไม่ใช่หรอวะ พอเราทำสิ่งที่วุ่นวายเสร็จนะครับ เราก็ได้เวลาแล้วที่เราจะมาคราฟกระถางกันนะครับ ได้มาทั้งหมดห้าอันนั่นเอง โอเค แล้วเรามาวางกันเลย ปาบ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  ผมชอบการตัดแบบนี้มากเลย โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ และแน่นอนนะครับ พอเราวางกระถางเราก็ต้องมีเมล็ดพันธุ์นะครับ เราก็ดึงออกมาให้หมดเลย แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ โอเค โอเค ใส่เข้าไป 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 โอ้โห จะพูดรัวทำไมเนี่ย จากนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องการต่อมาแล้วก็ขี้นี่นั่นเองนะครับ และในการทำขี้นะ เราก็ต้องมีน้ำ เฮ้ย ไม่ใช่ ในการทำขี้นะครับ เราก็ต้องมีไอ้เจ้าเบอร์รี่ขาวแล้วแล้วผมพาทำนะครับ ว่าเขาทำกันยังไง มาแล้วก็ยัดเข้าไปในตัวน้องแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ฝด feed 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 ไปเลยเห็นไหมขี้ออกมาเยอะแบบนี้แหละ จากนั้นนะครับตอนที่เราได้ขี้มาแล้วนะครับ เราเอามาใส่กันที่เรียบร้อยเนาะ จากนั้นเราก็รอไปตรงนั้นแหละ เดี๋ยวมันก็โตเองนะครับ และในส่วนต่อมานะครับ ผมก็ได้วางแผนสักนิดสักหน่อยนะครับ เพื่อจะไปจับสัตว์ต่อๆไปเนาะ ในการจับสัตว์นะครับ ผมก็ต้องมีนี่เลยลูกดอกแดงนะครับ เพราะในตอนนี้เรายังครับลูกดอกที่โหดกว่านี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องรออนาคตเนาะเลยมีให้ดูแน่นอน จากนั้นนะครับ ผมก็ได้ตัดสินใจโดดขึ้นนกนะครับ เพื่อไปที่เมืองหนาวนั่นเอง อ่าหลังจากที่เราบินมาสักพักนะครับ เราก็มาเจอกับเจ้ากีก้าเนาะ แล้ววันนี้เราจับกีก้ากัน เฮ้ยไม่ใช่ ตอนนี้เรามีลูกดอกสามสิบอันเราจะไปจับได้ไงล่ะ และในตัวต่อมานะครับที่เราจะจับก็คืออาเจนทาวิดนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะเอามาขนของเนาะ โอเค พอเราเจอเลเวลที่ถูกใจนะครับ ผมก็ได้ทำการวาง formation เนาะ แล้วก็สร้างเป็นป้อมปราการขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะทำการนอนนั่นเอง แต่ตอนนี้นะครับผมก็ยังนอนไม่ได้เนาะ ผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการให้ช้างกระทืบตายนั่นเอง แล้วเราก็ได้นอนได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มา เดี๋ยวเรามาทำการนอนกันเลยนะครับ หลายคนนะครับอาจจะสงสัยว่าผมนอนเพื่ออะไร และในการนอนนะครับแน่นอนก็คือมันเป็นการข้ามเวลานั่นเอง และในสิ่งที่สำคัญนะครับ มันเป็นบั๊กของเกมนี้ก็คือทำให้สัตว์ค่าสลบ ไม่ใช่ค่าสลบดีค่าอาหารเหลือศูนย์นะครับ จากนั้นผมก็ได้รัวยิงใส่น้องไปเลยนะครับ โอ้โห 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 น้องค่อนข้างจะถึงนะครับ แล้วน้องก็ไปสลบอยู่ตรงนู้นเนี่ยไกลเลยเห็นไหม จากนั้นนะครับถ้าใครไม่เชื่อเนาะดูค่าสลบมันเหลือศูนย์จริงๆด้วย ต่อมานะครับในสิ่งที่เราต้องทำก็คือไปหาเนื้อน่องนั่นเอง แล้วก็เนื้อน่องของเราก็อยู่ตรงหน้านี่แหละ นี่ปั่นไปเลย ปั่นไปอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว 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 โอ้โห มันเยอะเกินไปไหนเนี่ย โอเค พอเราได้เนื้อมาเสร็จแล้วนะครับ เราก็มายัดใส่น้องเลย ก่อนเราจะยัดนะครับ เราก็เอายาคูณสิบใส่ไปก่อนเนาะ เพื่อจะได้ความรวดเร็วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเร็วสักแค่ไหน อ่า ดูดิ แป๊บเดียวนะครับ เสร็จแล้ว โอเค แล้วน้องตื่นขึ้นมาจนได้นะครับ พร้อมกับเลเวลที่ ห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ แล้วผมก็สั่งให้น้องหยุดอยู่ตรงนี้ จากนั้นผมก็ได้ทำการบินกับเจ้าเพทานดอนนะครับ เพื่อกลับบ้านนั่นเอง เผื่อหลายคนสงสัยนะครับ ทำไมผมไม่พาน้องกลับบ้านด้วย เพราะว่าเกมนี้มัน re quest ได้นั่นเองนะครับ ผมก็เลยไม่เสียเวลาเนาะ โอเค เรามาถึงบ้านกันแล้วนะครับ หลังจากที่เรากลับบ้านมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้มาดูสูตรของเจ้าอาเจนทาวิดเนาะว่าอ่านมาครับยังไงนะครับ โอเค เมื่อผมเข้าใจสูตรการ craft ของมันแล้วนะครับ ในสิ่งแรกที่ผมต้องทำเลยก็คือการฟาร์มเหล็กกันเองนะครับ แล้วผมก็ตีไปเลย โอเค เมื่อของเตรียมตัวนะครับ เราก็ใส่ไปที่เจ้าอาเจนเนาะที่เราได้มา แล้วก็ตีไปต่อเลยนะครับ พอของเตรียมเราก็ใส่น้องเหมือนเดิม แล้วเราก็ตีต่อ โอเค ของเตรียมก็ใส่อีก แล้วผมจะพูดซ้ำทำไมให้หลายรอบนี่ โอเค เรามาทุบกันต่อเลยนะครับ อ่าพอเราทุบกันเสร็จนะครับ เราก็พาเจ้าสองตัวนี้กลับบ้านมาเนาะพร้อมกับเหล็กอันมโหฬารนะครับ แล้วผมก็เลยเหลือบไปเห็นนะครับว่าเจ้าเพทานดอนแต่เวลมันน้อยเนาะผมก็ไม่เอานะครับ เมื่อผมได้เหล็กมาเสร็จนะครับ ผมก็จะวางไอ้เจ้าเตาเผาแล้วแต่พอผมวางไม่ได้นะครับ ผมก็เลยต่อไปอีกชั้นหนึ่งและเมื่อผมเผาเหล็กเสร็จนะครับ ผมก็ได้มาทำการล้อมรั้วแล้วผมทำไปทำไมก็ไม่รู้นะเพื่อความสวยงามนั่นเอง เพื่อที่จะทำเป็นคอกไอ้เจ้า mod shop นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะช่วงนี้ก็ไร้สาระไปเรื่อยนะครับ ระหว่างรอเหล็กเผาเสร็จนะอ่าโอเค เมื่อเราต่อเสร็จตรงนี้นะครับ เราก็ได้ล่อน้องเข้ามา แล้วเราก็อัดไปเลยอย่าให้น้องออกมาได้นะครับ นี่นี่วางไปเลย หน้าตาก็ออกมาแบบนี้มันสวยตรงไหนวะเนี่ยแล้วพอผมทำคอกให้น้องเสร็จนะครับ ผมก็ไม่ลืมที่จะไปปล้นของจากตัวน้องนะครับ ได้เป็นไฟเบอร์มาเลย เก้าร้อย กว่าอันนะครับ จากนั้นนะผมก็ได้เอาขี้มาใส่กระถางต้นไม้อีกรอบนะครับ เพราะว่าค่าปุ๋ยมันก็หมดไปเรื่อยๆเนาะ และในวันนี้นะครับผมก็ได้มีภารกิจที่จะออกไปล่าเจ้าแมงกะพรุนนะครับ แล้วก็ยิงไปเลย แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมผมเอาธนูยิง ผมลืมเอาหน้าไม้มานั่นเอง และสิ่งต่อมานะครับที่ผมจะมาฟาร์มก็คือเจ้าชิตินนะครับ เพื่อจะไปทำอานเจ้าอาเจนนั่นเองนะ และหลังจากใช้เวลายาวนานในการบินกลับบ้านนะครับ และในส่วนต่อมานะครับผมก็ได้ดึงเจ้าชิตินออกมาจากตัวนกกันเองนะครับ เพื่อที่จะ craft เป็นอานในเจ้าอาเจนทวิตเนาะ และเมื่อผม craft อานเสร็จนะครับ ผมก็ได้ทำการใส่ให้น้องไปที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลองบินดูเลยว่ามันจะสวยงามขนาดไหนสำหรับคนที่ไม่ชอบตอนกลางคืนอย่างผมนะครับ ผมก็ได้ทำการนอนข้ามเวลาไปเจ็ดชั่วโมงแล้วแล้วมาเจอกันตอนเช้า อรุณสวัสดิ์ในตอนเช้านะครับในวันที่ สิบหก นั่นเอง ผมก็ได้มาทำการต่อเติมไฟที่บ้านของผมเนาะเพราะว่าตอนคืนมันมืดซะเหลือเกิน จากนั้นนะครับผมก็ได้แวะมาดูผักเนาะว่ามันโตเต็มที่แล้วนะครับ และที่ผมจะทำนะครับก็คือเครื่องครับเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองนะครับมา พอเราบินออกมาสักพักนะครับ ผมก็ได้มาสะดุดตากับไอ้เจ้าสีแดงๆข้างล่างเนาะโอเค พอส่องดูนะครับ มันก็เป็นไอ้เจ้าอัลฟานั่นเอง ซึ่งผมก็ไม่รอช้านะครับ ผมก็ได้ทำการปั่นมันไปจนตายเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องจะ drop อะไรนะครับปิวมาเลย แล้วผมก็ได้อัพเวลนกไปหนึ่งทีแล้วมาดูของที่ได้นะครับ โอ้โห ได้เป็นของที่กากมากเลยนะครับ ซึ่งผมมีหมดแล้ว พอบินมาอีกสักพักนะครับ ผมก็ได้มาเจอกับฝูงชนมากมายนะครับ ซึ่งมาทำอะไรกันตรงนี้ก็ไม่รู้นะ โอเคพอผมส่งดูก็มีแต่ตัวเวลน้อยๆนะครับ จังหวะนี้ทำผมเกือบหัวใจวายตายนะครับ ซึ่งมันโฉบมาแต่ไหนก็ไม่รู้นะ แต่ผมก็สามารถเอาชนะอันไปได้นะครับ โอ้โห ผมก็เกือบตายกันนะจังหวะนี้ นี่นี่มึงอย่าเก๋า และในส่วนที่สำคัญเลยนะครับสำหรับการค้าไว้เจ้าเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นก็คือ cement plate นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราซื้อไอ้โต๊ะ chef station ออกมานะครับ แล้วเราก็ซื้อเค้กเนาะเพื่อที่จะทำการเอามาป้อนให้เจ้าน้องหอยทากกันเองนะครับ ในการป้อนของน้องนะครับ ก็คือยิงให้น้องสลบไปก่อนเนาะแล้วค่อยป้อนนะ มันไม่ใช่การจับแบบ passive นะครับ เผื่อใครไม่รู้นะ บางคนก็จับแบบ passive นะครับ แล้วก็มาถามผมเนาะว่าจับยังไง มันไม่ใช่นะครับ วิธีที่ถูกต้องมันคือแบบนี้ จากนั้นนะครับน้องก็ได้กินคำเดียวไปเลยนะสำหรับตัวที่เวลน้อย พอป้อนน้องเสร็จนะครับ เราก็ดึงออกมาเลยเนาะพวกเรางกกันเอง และสิ่งต่อมานะครับที่สำคัญก็คือไอ้เจ้าคริสตัลนั่นเองนะครับ มันเป็นส่วนผสมที่สำคัญเลยเนาะสำหรับการ craft อ่าตอนนี้เราใกล้ความจริงก็ไปทุกทีนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราขาดก็คือเหล็กนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเอา ไอ้เจ้าหอยทากกลับมาก่อนเนาะพอน้องมาถึงแล้วนะครับ เราก็จะทำการเสกไอ้เจ้า cement paste จากตัวน้องกันเลยโดยการออกเข้าเกมใหม่นะครับ ซึ่งทำตามผมได้เลยเนาะ พอเราเข้าเกมใหม่มาอีกนะครับ มันก็จะการเสกมาแบบนี้เลยสำหรับใครที่ไม่รู้นะทำตามได้นะสำหรับออฟไลน์ พอได้วัตถุดิบมาครบนะครับ เราก็ทำการ craft มาเลยแล้วผมก็วางไว้ตรงนี้แหละ แล้วทำการอัปเกรดบ้านนิดนึงนะครับ เพราะว่าบ้านแทสนี่มันกระโหลงโป้งเกินไปนะครับ โอ้โห พอเราวางไปสักพักนะครับ ผมก็ได้คิดอะไรไม่ออกนะ ผมก็ได้วางไปมั่วแบบนี้นั่นแหละ จนออกมาเป็นแบบที่เห็นเลยนะครับ และในสิ่งต่อมานะครับที่ผมจะ craft ก็คือตู้เย็นเอง เพราะว่าตอนนี้นะครับผักเราก็เริ่มโตแล้วเนาะเราก็เอามาแช่ในตู้เย็นได้นะครับไอ้พวกผักผลไม้ และหลังจากที่เราวางตู้เย็นเสร็จนะครับ เราก็ได้มาวางระบบไฟต่อกันเลยเนาะเพื่อที่จะทำให้ตู้เย็นใช้งานได้นั่นเองนะครับ โอเค วางแบบนี้เลย โอเค จากนั้นนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำมันเลยแล้วก็ยัดเข้าไป ไฟเราก็จะทำงานได้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะสว่างแค่ไหน โอ้โห นี่มึงเป็นหลอดไฟจริงปะเนี่ย และหลังจากที่ผมวางหลอดไฟเสร็จนะครับ ผมก็ไม่พอใจกับหลอดไฟผมอย่างมากนะ ผมก็เลยทำการจุดคบเพลิงไปนั่นเอง โอ้โห สว่างกว่ากันเยอะ ในภารกิจต่อมานะครับ ผมก็ได้ทำการปั๊ม artifact เนาะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ไปกันเลย โอเค นี่ตอนผมปั๊มเสร็จแล้วนะครับ มาดูกันว่าผมได้อะไรมาบ้าง สิ่งที่ได้นะครับก็มียาคูณสิบที่เพิ่มขึ้นมาเยอะเนาะ แล้วก็ ember นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมได้เป็นแท่นชุบมาเนาะเป็นจำนวน สาม อันนั่นเองนะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับสำหรับโหมดหมีเราสามารถทุบแบบนี้ได้แล้วแล้วมันก็จะได้เหล็กมานะครับ เป็นการตอบแทนที่ดีมากเลยนะ ได้เหล็กมา สองร้อยฟรีๆต่อ หนึ่งอันนะ และในสิ่งที่ผมจะทำต่อมาก็คือการเก็บผักผลไม้นั่นเองนะครับ เพื่อที่เราจะไปทำการจับสัตว์ตัวต่อไปของเรานั่นเองนะครับ แต่ผมไม่บอกหรอกว่าตัวอะไร เราไปชมกันเลย พอเราบินมาสักพักนะครับ เราก็ไปถึงภูเขากันเนาะและตัวต่อไปที่เราจะจับก็คือเจ้าแองกิโลนั่นเองนะครับ เพื่อทำการขนหินขนไม้แล้วก็ขนเหล็กนั่นเองนะ ซึ่งความจริงผมก็เอาไปขนเหล็กนั่นแหละ แต่ว่าผมพูดไปเรื่อยนะครับ มาแล้วเรามาทำการใช้สูตรค่าอาหารเหลือศูนย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ยิงไปเลย มาดูกันว่าเราจะยิงกี่ทีตายนะครับ หนึ่ง สอง สาม สามทีนะครับ น้องสลบไม่ใช่ตายนะครับ เมื่อกี้ผมพูดผิดนะ พอน้องสลบนะครับ ให้เรายัดยาคูณสิบไปตามตำราฉบับเดิมของเรานะครับ แล้วเรามาดูกันว่าน้องจะฟื้นกี่นาที ใช้ประมาณไม่ถึงนาทีนะครับ น้องก็ฟื้นมาแล้ว จากนั้นนะครับ ผมก็ได้มาทำการ ลุไอ้เจ้าพวกที่ผมวางทิ้งแล้วก็สั่งให้น้องหยุดตรงนี้นะครับ ผมก็ได้กลับบ้านไปนั่นเอง พอมาถึงระหว่างทางนะครับ ผมก็ได้มาเจอไอ้เจ้า airdrop ขาวนะครับ ซึ่งเป็นของที่กากมาก พอถัดมาอีกนิดนึงนะครับ เป็น airdrop เขียวเนาะ ซึ่งกากเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ไม่เก็บมาเนาะ แล้วพอมาถึงบ้านนะครับ ผมก็ได้ทำการ request ไอ้เจ้าแองกิโลกลับบ้านนั่นเอง แล้วก็มาต่อเติมระบบไฟนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าบ้านผมมืดเกินไปนะครับทำให้ผมกลัวผีนั่นเองตอนกลางคืน แล้วพอเราได้น้องมาเสร็จนะครับ สิ่งแรกที่ผมจะทำก็คือการ craft อานให้น้องนั่นเองนะครับ ซึ่งอานน้องก็ craft ไม่ยากเนาะ เพราะว่าเรามีวัตถุดิบเพียงพอนะครับช่วงนี้ และเมื่อเราได้ของมาเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปทำการทดลองน้องว่าน้องมีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับ เราก็ทำตีไปเลย อ่าพอตีไปสักพักนะครับ ผมก็ได้ทำการพาน้องกลับบ้านมาแล้วเพราะว่าของน้องเต็มมันเองนะครับ ได้เหล็กมาสามร้อยก้อนเนาะซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ซึ่งในสิ่งต่อมาที่ผมจะทำนะครับ หลังจากที่เผาเหล็กเสร็จเนาะผมก็ได้มาทำการปั๊ม artifact ถ้ำพิษนะครับ เพื่อที่จะหาเจ้าแท่นชุบมาเนาะเดี๋ยวเราก็ตายไปนะครับด้วยเจ้าเมกาโลดอนเนาะพอเราปั๊มเสร็จนะครับ เราก็ได้มาอย่างที่เห็นเลยได้มาประมาณสิบอันนะครับ แล้วผมมาวางไปเลยตรงนี้เนาะ เพื่อที่เราจะทำการทุบน้องมาแล้วก็ได้วัตถุดิบมานั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เหล็กมาเท่าไหร่ พอเราวางเสร็จนะครับ สิ่งเดียวที่เราจะทำในตอนนี้นะครับ ก็คือการทุบน้องไปนั่นเอง แบบนี้เลยอันสุดท้ายแล้วโอเค เดี๋ยวเราเอาของไปเก็บกันนะครับแล้วดูว่าเราจะได้เหล็กมาเท่าไหร่ได้มา สองพันห้าร้อย นะครับ ในสิ่งต่อมานะครับที่เราจะทำก็คือการฟาร์มไอ้เจ้าคริสตัลนั่นเอง และท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมผมหาของเยอะขนาดนี้ เพราะว่าผมจะทำเป็นการ craft ไอ้เจ้าตู้ย่อยนะครับ หรือว่าเครื่องรีไซเคิลนั่นเองนะครับและเมื่อผมฟาร์มเสร็จนะครับ ซึ่งใช้เวลาไปเยอะมากเลยนะครับ ในชีวิตจริง ผมก็ได้เอามายัดใส่ตู้ไอ้เจ้าเครื่องนี้ไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำการรอ craft นะ และในสิ่งต่อมานะครับที่เครื่องนี้ต้องการนะครับ ก็คือไอ้เจ้าน้ำมันนั่นเองเนี่ยเรามาทุบไปเลย อ่าพอเราขุดเสร็จนะครับ เราก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่ให้เวลาคลิปมันยาวเกินไปเนาะเราก็มายัดใส่ตู้กันเลย ไม่ใช่ตู้นะครับ มันเป็นเครื่อง craft จากนั้นนะครับ ผมก็ได้พาเจ้าน้องหอยทากของเรา ซึ่งน้องเป็นตัวที่โกงมากๆเลยนะในเกม ไม่ใช่การโจมตีนะครับ แต่เป็นการปั๊มของเนาะอ่าแล้วก็ผมใช้เวลาในการปั๊มมาสักพักเลยนะครับ ผมก็ได้มาแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเอายัดใส่เครื่อง craft กันเลยนะครับ ว่าเราจะ craft ได้หรือยังแต่ก็มาถึงช่วงไคลแม็กซ์นะครับสำหรับ อี พี นี้เราก็ craft มาได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับไอ้เจ้าเครื่องย่อยหรือว่าตู้รีไซเคิลนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับ ผมจะวางไว้ที่ตรงไหนได้ในบ้านเรานะครับ เพราะว่ามันเต็มซะเหลือเกินนะบ้านตรงนี้อ่าดูเหมือนว่าตรงนี้สามารถวางได้นะครับ ผมก็ได้ทำการวางไปเลย โอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องจบกันลากันไปก่อนนะครับ เรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ รอเจอได้เลยนะ อี พี ที่สาม